สวัสดีครับ ผมนาย Veeraphat Boonnuk รหัสนิสิต 62103057 นะครับ จะมานำเสนอวิธีการคำนวณหา Total Dynamic Head นะครับ และนี่ก็คือโจทย์ของเรานะครับ โดยเราจะไฮไลท์เส้นทางของท่อก่อนนะครับ โดยที่ ให้มีค่า loss มากที่สุดนะครับ เราจะเลือกเส้นทางนี้ ตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ flow ของเราจะมีค่าเท่ากับ 60% นะครับ เพราะว่าได้แบ่งออกไปตรงนี้ 40% จุดต่อมาครับจากจุดนี้นะครับ flow ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 100% นะครับ เพราะว่ามารวมกัน นะครับ แล้วจุดนี้นะครับ โจทย์บอกว่า ปั๊มทำงาน 1 ตัว flow ไม่ต้องหาร 2 นะครับ ก็แสดงว่า flow ของเราทั้งหมดนี้นะครับเป็น 100% แล้วตอนนี้ เราก็ลากเส้นนะครับ มาตามค่า loss มากที่สุดนะครับ นี่ ผ่าน AHU 2 นะครับนี่นะครับ เราไฮไลท์เส้นทางการคำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มการคำนวณกันเลย โดยเริ่มแรกนะครับ โจทย์จะกำหนดค่า flow ให้มาอยู่ที่ 228 นะครับ วัสดุก็จะเป็น HDPE PN10 SDR 17 นะครับก็คือค่า C นะครับ เราจะไปเปิดค่า C วัสดุนะครับ ก็คือตรงนี้ จึ๊บค่าอยู่ในช่วง 130 ถึง 150 นะครับเป็นระบบปิดนะครับ เขาแนะนำมาให้ที่อยู่ 140 140 แล้วก็ใส่ไปถูกต้อง ครับ ต่อมาเราจะมาหาความยาวของท่อตรงกันนะครับ ท่อตรงทั้งหมด ในโจทย์นะครับ ให้มาเป็นฟุต แล้วก็จะแปลงให้เป็นเมตรนะครับ โดยที่เราจะ เอาท่อตรงทั้งหมดเนี่ยครับมาบวกกัน ก็จะได้ บวก12บวก12บวก5 5แล้วก็หารด้วย 3.28 นะครับ เพื่อแปลงเป็น เมตรนะครับนี่ เราแปลงเป็นเมตรแล้วนะครับ ต่อมา flow นะครับ flow ของเรา โจทย์กำหนดมาให้228 นะครับ แต่เนื่องจาก flow ของเรามี 60% แล้วก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ 228คูณ60หารด้วย100ก็จะได้ค่า flow ออกมาตรงนี้ <coughs> ต่อไปนะครับ เราจะมาหาท่อ ตรงนี้นะครับ หาขนาดท่อไซส์ท่อนะครับ โดยที่ velocity นะครับ เราจะกำหนดให้อยู่ในช่วง4ถึง8นะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้เป็น3 velocity ของเราได้ 5.9 กว่าๆนะครับ ครับ velocity นะครับ เราก็จะหาได้จากสูตร 0.4084 นะครับ คูณด้วย flow ตรงนี้นะครับ แล้วก็ หารด้วย ID ตรงนี้นะครับ ยกกำลังสองนะครับ ก็จะได้ค่า velocity ออกมา ต่อไปนะครับก็จะ เป็น friction loss ตรงนี้ นะครับ friction loss เราจะ หาได้จากสูตร 0.2083 คูณด้วยวงเล็บเปิด 100 หารด้วย ค่าเฉพาะนะครับ ก็คือ ค่า C 140 ตรงนี้ นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็ยกกำลัง 1.852 นะครับ แล้วก็คูณด้วยค่า Q ตรงนี้ ค่า Q แล้วก็ยกกำลัง 1.825 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ หารด้วยค่า ID ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ยกกำลัง 4.8655 ครับผม Major loss major loss ตรงนี้นะครับ Major loss ของเรา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอปรับ ตรงนี้แป๊บนึง ชิปค่า major loss ตรงนี้นะครับ เราก็จะ หา ได้จากสูตรfriction loss นะครับ หารกับ1,000หารกับ 100 นะครับ แล้วก็คูณด้วย ความยาวของท่อนะครับ ก็คือตรงนี้ และหน่วยมันจะเป็นฟุตนิ้วนำนะครับ แล้ว แต่ว่าตรงนี้เป็นเมตร แล้วก็จะเอามาคูณ 3.28 นะครับ นี่ นี่นะครับ 3.28 เราจะได้ค่าตรงนี้ออกมา ต่อไปนะครับก็จะเป็น heat loss ตรงนี้ heat loss นะครับ ก็จะ หาได้จากสูตรmajor loss บวกกับ minor loss นะครับ ก็จะได้ค่าตรงนี้ออกมา แล้ว อันตรงนี้นะครับก็เป็น heat loss สะสมนะครับ ก็คือ heat loss รวมนั่นเอง ต่อไปนะครับเราจะมาหา ค่าของท่อกันต่อนะครับ โดยที่ ข้องอนะครับ ข้องอตรงนี้ ข้องอ เราจะใช้เป็นREG flange type นะครับ โดยที่โจทย์จะกำหนดให้มาว่าถ้า เกิน 2 นิ้วขึ้นไปนะครับ ให้ใช้ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ ท่อเรา มี 1 2 ตัว ก็ใส่ 2 ค่า flow ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ แล้วก็นี่นะครับ ค่า minor loss ตรงนี้นะครับ หาได้จาก ค่าเฉพาะค่า C นะครับ แล้วก็คูณกับ ความเร็วยกกำลัง2นะครับ แล้วก็หารด้วย 64.4 ครับผม ก็ได้ค่า loss เอาก็ได้ค่า minor loss ออกมา ต่อไป ก็ก๊อปตรงนี้มาเลย ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น วาล์วลิ้นปีกผีเสื้อ นะครับ วาล์วลิ้นปีกผีเสื้อตรงนี้วาล์วลิ้นปีกผีเสื้อตรงนี้ มี 3 ตัว นะครับ <coughs> ค่า velocity ครับ error ว่าเราจะใช้ diameter เป็นขนาดของต้นทางนะครับ ก็คือขนาดของท่อตรง ก็คือ จะเป็นสูตร 0.4084 นะครับ คูณด้วย flow แล้วก็หารด้วย ID ยกกำลังสองตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะใส่เป็น นี่นะครับ เราก็จะได้ค่า velocity ออกมา ต่อไป วาล์วปีกผีเสื้อเสร็จแล้วก็จะเป็น globe valve นะครับ ก็ก๊อปตัวนี้มาเลย globe valve นะครับมี 1 ตัว <coughs> ก็เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น globe valve นี่ globe valve เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น 3 ทางตรงนี้ 1 ตัว 3 ทาง 3 ทางไหลตรงนะครับ นี่ตัวนี้ 1 ตัว แล้วก็เหมือนกันเลย นี่นะครับ ต่อมานะครับ พอ 3 ทางเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นAHU 2 นะครับ 2 1 โดย AHU นะครับ ก็จะมีค่า pressure loss อยู่ ที่ 12 นะครับ pressure drop นะครับ อยู่ที่ 12 ก็เป็น minor loss นะครับ 12 ต่อไปนะครับ เราจะมาคำนวณเส้นสีเขียวกันนะครับ ท่อตรงก็ เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าจะมีเปลี่ยนก็คือว่าเส้นตรงนี้นะครับ มันจะเป็น flow 100% ดังนั้นเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น 228 แล้วค่า velocity มันเกินนะครับ มันไม่ได้อยู่ในช่วง 4-8 แล้วก็จะทำการเปลี่ยน ขนาดท่อให้มันใหญ่ขึ้น นะครับไซส์เป็น 4 นะครับ ก็ velocity ก็โอเค ต่อไป ท่อตรงนะครับ เราจะเอาท่อตรงเนี่ยทั้งหมดตรงนี้นะครับ มาบวกกันนะครับ แล้วก็หารด้วย 3.28 นะครับ เพื่อแปลงเป็นเมตร ก็จะได้เท่ากับบวก 10เท่ากับบวก 7บวก5บวก2บวก1บวก1บวก1บวก5บวก10บวก10บวก10บวก5บวก5บวก20บวก15วงเล็บปิดแล้วก็หาร 3.28 ก็ได้ ค่าความยาวของท่อตรงตัวนี้ออกมานะครับ ต่อไป พอท่อตรงเสร็จแล้ว แล้วก็จะไปหากันที่ ข้องอต่อนะครับ ข้องอก็จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัว กับตัวนี้มากัน ข้องอมีทั้งหมด 9 ตัวนะครับ เป็นขนาดเป็น 4 9 ตัว โฟเปลี่ยนเป็น ตัวนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็น 3 ทาง 3 ทางก็จะมีอยู่ 1 2 3 ตัว นะครับ 3 ทางไหลตรงเหมือนกัน <coughs> 3 ทางไหลตรง ตัวนี้เป็น 4เอ้า 3 ทางไหลตรง ตัวนี้เป็น 4 ตัวนี้เป็น 3 นะครับ ค่า error ตรงนี้ก็เช่นกันเหมือนเดิมนะครับ เรา จะหา velocity ค่า error ตรงนี้ได้จาก 0.4084 คูณด้วย flow ตรงนี้นะครับ flow ของเราจะเป็น 228 นะครับ แล้วก็ หารด้วย id ยกกำลัง2ก็คือ id ตัวนี้ก็คือเป็นท่อตรงตรงนี้นะครับ ก็เป็น 1 0 1 0แล้วก็ได้ค่าตัวนี้ออกมา ต่อไปนะครับ พอ3ทางไหลผ่าน3ทางเสร็จแล้วก็ วาล์วลิ้นปีกผีเสื้อ ก็จะมีอยู่1 2 3 4 5ตัว วาล์วลิ้นปีกผีเสื้อ อันนี้เป็น4อันนี้เป็น5อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิม ต่อไปนะครับวาล์วลิ้นปีกผีเสื้อเสร็จแล้วก็จะเป็น วาล์วกัน กลับนะครับ ตรงนี้1อัน1ตัวนะครับ กับตัวนี้มาเลย จะเป็นวาล์วกันกลับนะครับ วาล์วกลับเราใช้ ตัวนี้1ตัว ค่าตรงนี้ก็เหมือนกันเลย ต่อไปวาล์วกันกลับเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นมาที่ เครื่อง กรองรูปตัว Y นะครับ กับสูตรนี้มา เครื่องกรองรูปตัว Y นี่1ตัวเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ <coughs> ต่อไปนะครับ เครื่องกรองเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการคำนวณเส้นทางตรงนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ อุปกรณ์ตัวใหญ่ๆตรงนี้ นะครับ เราจะมาคำนวณกันนะครับ ตัวแรกจะเป็น air separator นะครับ หนึ่งตัว ตรงนี้ครับก็จะมี pressure drop อยู่ที่ pressure drop อยู่ที่5นะครับ เก็บไว้ก่อนที่ลืม ต่อไปนะครับ ก็เป็นปั๊ม PUMP ปั๊ม1ไม่มี pressure drop นะครับ ต่อไปก็จะเป็นwater cooler chiller นะครับ หนึ่งตัว ตัวนี้ก็จะมี pressure drop อยู่ที่ 15 นะครับ ตอนนี้เรามาคำนวณ ตรง head loss กันนะครับผม Head loss ตรงนี้ ตอนนี้ head loss รวมนะครับ เราจะได้เท่ากับ 46 นะครับ แล้วเราทำการไปที่สูตร sum กดที่ sum ตรงนี้ นี่นะครับ เราก็จะได้ค่าตรงนี้ออกมา ตรงนี้นะครับ 48.95 แล้วเราไปที่ ตรงนี้นะครับ static head นะครับ Z2 ลบ Z1 นะครับผม ซึ่ง Z2 เท่ากับ Z1 นะครับ ก็จะกลายเป็น 0 แล้วส่วน total dynamic heat นะครับ จะเป็น static heat นะครับ บวกกับ heat loss สะสมที่ได้นะครับ ก็จะเป็น 0 บวก 4 48.957 ก็จะได้ 48.96 มานะครับผม ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ